นี่คือผู้ชม โอเค ฉันมากันเถอะ เอาไปเดี๋ยวดู ผู้ชมไม่กดไลค์แส สองคนไม่ใช่ ตอนนี้ห้ามสนใจมัน โอเค ฉันมาที่นี่ กาย easy boy ว้าว ดูสิ กาย ไก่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  ดูสิ โอ้ คนดี คือไปปกติ
เมื่อกี้เนี้ย ถ้าพูดคำหยาบขออภัยด้วยนะ
เสีย
ตอนคลิปเนี้ยขอ
เสียเปล่า
เลยขอร้องเลย
จำได้ดู เสียเปล่าๆ ตัวดูกับเธอ ช่อนเปล่าๆแบบใหม่ โอเค ดูกับเธอ แค่ไม่มีอะไร โอเค
Minecraft ก่อน เรื่องดีวะ
ดูแตกกว่ากับเธอ
เนี่ยอันนี้แหละ
ดูแตกกว่า อ่ะ อ๋อ เดี๋ยว
สวัสดีครับ ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับช่อง
What the fuck?
มารีนะคะ ตอนแรกก็จะเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว เดี๋ยวค่อยพูดใหม่นะ เดี๋ยวเรา
โอเค คือ แค่ไม่มีอะไรครับว่า ดูชอบดิคิวกันเถอะ คือดูชอบเปล่าๆใช่ ดูคลิป กดไปครับไป
Minecraft ก่อน เรื่องดีวะ
โอเค อันนี้คือช่อนดิคิว อ๋อดิคิว อะไรวะ โอเคคือ ดูแล้วว่าคือดิคิว ถ้าคือทีแมนไททัน คือว่าหน้าตาเป็นนี้ผู้ชมครับ เสนอว่าถ้าพูดดิคิวซัน คุณพูดดู ดิคิวโกรธ
ถ้าเกิดกูรู้นะว่ามีใครมาเรียกกูว่าอีคิวซัง มึงตายแน่ มึงโดนกูไล่ถีบแน่ หมายถึงคนที่โรงเรียนนั้นทุกคน
ใช่
Skibidi Skibidi Skibidi
ว่าดิคิว
ถ้าเกิดกูรู้นะ
คนแน่ๆ แล้วมีอีก มีชอดตุ้ย ชอดตุ้ย ชอดตุ้ยอยู่ที่ไหน
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนิดหน่อย
คืออาหารชอดตุ้ยก่อนผู้ชม ดูก่อน
คือการบิดที่เยี่ยมที่สุดเลยนะครับ บิดไททันเติร์
อันนี้คือช่อตุ้ย อันนี้คือช่อตุ้ย
เอคิวซัง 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 เอคิวซัง
ตุ้ย
เอคิวซัง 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 เอคิวซัง
อันนี้ของคุณ
เอคิวซัง
โอเค คิดว่าแค่นี้ แต่ทำไมตุ้ยดาวฉลาด มากันเถอะ เดี๋ยว ทำไมตุ้ยดาวฉลาด ฉลาดสุดๆ เด้อ เด้อจริง ฝึกเก่ง ดูดีๆ ก่อน ชื่อว่าตุ้ย ตุ้ยท่องกอไก่ขอไข่ได้ คือ เอ้ย มีอีกหน่อย ตุ้ยโตได้แล้ว ได้ดูเดียวได้หรือเปล่าภาษา ฉันไม่รู้ คือเรียนจบอะ เพราะผมจำหน้าได้
เฮ้ย ก็แล้ว
จำได้อยู่ เคไม่ดู
เฮ้ย ก็แล้ว
จำได้อยู่ โอเค แค่นี้ แล้วมี
คือการบิดที่เยี่ยมที่สุดเลยนะครับ บิดไททัน
ฟิวแบบใหม่ ไม่ใช่ ฟิว เออ ถูกแล้ว โอเค ดูช่อเอฟฟิวกันเถอะ มีอีก ไฮโอแมน ดอมไฮโอ เออ ใช่ โอ้ ชิขอแม่ แค่นี้แล้วมีอีกหน่อย คือ มีช่อหน่อย ชื่อช่อน คือเอฟฟิว บอกคือ กระเป๋าคือกาย จะช่วยทีแหวนได้ก็ได้ Oh my god เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาไปกางเกงอะ คือสองคนเหตุคือ อู้ อู้กันเลย อู้ไป อู้กันเลย อู้ไป เพลงตัวนี้จำได้คือว่าเพลง จำได้ชื่อว่าก้าว ก้าวแบบใหม่ เออ มีหน่วย มีหน่วย จำได้ แอฟฟิว ชอบแอฟฟิวแบบใหม่ แก เขาว่า หาดู ดูชอบก่อน ไม่ชอบเปล่า เจอชอบ คือว่า คือฉันไม่แก่สักที ไม่ใช่ ผมพูดได้เลยผู้ชมครับ เออ อ่ะ People คนอื่นไม่รู้ คนอื่นรู้ เอาไปแบบนี้ มีดูดูก่อนเจอช็อต
สวัสดีพวกเด็กน้อย วันนี้ผมมาดูช่องทีวีมาย ผมเห็นผมจะมารีวิวกัน โอ้ คลิปตั้งเหลือ 15 เลย โอ้ ดู โอ้โห โคตรเยอะเลย
เสียงแอป
เราจะไป
นี้ ไม่ใช่ คือไม่บอก อ๋อ ลืมไป โทษหน่อย ฉันกดอะไรไม่ได้
คือการบิดที่เยี่ยมที่สุด
โอเค ดูคนจบแล้ว ว่าต้องมาคลิปผมก่อน แต่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวด้วย แม่งบ้า โอเค ดูแล้วคิดว่าดูคนไม่กดไลค์เลย ตอนนี้ไม่เกี่ยว สองคนไม่กดไลค์เลย คุณกดไลค์แสนหน่อย
เสียใจมากเลย โตโมตาย 5 วัน
ได้ กดไลค์แสน
ใช่
โคตรใจฟ้าเปล่า ดูดีๆ ฉันวาดสวยมาก กูว่ามีสวยมาก
O cholera!
โอเค จบแล้ว
Czy to Freddy Fazbear?
กดไลค์หน่อย
O, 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 o.